วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงครั้งที่ 2/2564 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์โดยมีนายจรัญ ธาดากนสูตรองคมนตรีรองประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงเข้าร่วมประชุมเพื่อติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานการปฏิบัติการฝนหลวงประจำปี 2564 ความร่วมมือด้านฝนหลวงต่างประเทศโครงการวิจัยและพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติการฝนหลวงการปรับโครงสร้างอัตรากำลังกรมฝนหลวงและการบินเกษตรความคืบหน้าของการปรับปรุงสนามบินท่าใหม่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีการดำเนินการก่อสร้างศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือจังหวัดตากและศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการดัดแปรสภาพอากาศตามตำราฝนหลวงพระราชทานอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีพร้อมร่วมหารือกับหน่วยงานด้านน้ำของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นอกจากนี้กรมชลประทานและกรมอุตุนิยมวิทยาได้รายงานข้อมูลสภาพอากาศและการพยากรณ์อากาศสถานการณ์น้ำในเขื่อนและการบริหารจัดการน้ำประจำปี 2564 รวมถึงยังได้มีการร่วมหารือเพื่อวางแผนการปฏิบัติการฝนหลวงประจำปี 2564 เพื่อช่วยเหลือประชาชนด้วย ทั้งนี้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้สนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวความว่าให้ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการฝนหลวงให้คิดถึงภัยแล้งเป็นหลักเพื่อช่วยเหลือราษฎรให้พ้นจากวิกฤตภัยแล้งโดยปฏิบัติตามแผนการปฏิบัติการฝนหลวงประจำปี 2564 และได้มอบหมายให้ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงทั้ง 7 ศูนย์ดำเนินการจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงรวม 13 หน่วยปฏิบัติการตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ถึง 17 สิงหาคม 2564 ปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือครอบคลุมพื้นที่ 77 จังหวัดเพื่อช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรที่ประสบภัยแล้งสร้างความชุ่มชื้นให้กับป่าไม้ของประเทศเพิ่มปริมาณน้ำกักเก็บให้กับเขื่อนและอ่างเก็บน้ำต่างๆทั่วประเทศทั้งยังช่วยลดปัญหาหมอกควันไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็กรวมถึงการยับยั้งการเกิดพายุลูกเห็บ ที่ผ่านมาศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้ขึ้นบินปฏิบัติการฝนหลวงจำนวนทั้งสิ้น 171 วันมีวันฝนตกจากการปฏิบัติการฝนหลวง 170 วันคิดเป็นร้อยละ 94.46 ขึ้นบินปฏิบัติการจำนวน 3,319 เที่ยวบิน จังหวัดที่มีรายงานฝนตกรวม 64 จังหวัดทำให้มีพื้นที่การเกษตรที่ได้รับประโยชน์จากการปฏิบัติการฝนหลวง 185 ล้านไร่มีฝนตกในพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนและอ่างเก็บน้ำรวม 127 แห่งเติมน้ำต้นทุนให้กับเขื่อนและอ่างเก็บน้ำรวม 178.6 ล้านลูกบาศก์เมตร แม้ว่าขณะนี้ประเทศไทยเข้าสู่ช่วงฝนแล้วแต่ก็ยังมีพื้นที่ที่ประสบกับปัญหาฝนทิ้งช่วงซึ่งส่งผลกระทบต่อพื้นที่การเกษตรในหลายพื้นที่กรมฝนหลวงและการบินเกษตรจะยังคงวางแผนการปฏิบัติการและหาแนวทางในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเพื่อปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งและการเติมน้ำต้นทุนให้กับเขื่อนกักเก็บน้ำโดยมีอากาศยานของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรร่วมกับกองทัพบกและกองทัพอากาศที่สนับสนุนอากาศยานและกำลังพลเพื่อเร่งช่วยแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรและประชาชนให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดอันจะเป็นการดำเนินงานตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อทรงสืบสานรักษาต่อยอดโครงการพระราชดำริฝนหลวงในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรต่อไป วันนี้เวลา 8:58 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโป่งตะแบกอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ซึ่งเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาเปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อปี 2520โดยในปีการศึกษา 2564 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 45 คน และเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนแบบ on hand โดยให้ครูนำใบงานในสื่อ 60 พรรษาให้นักเรียนไปทำที่บ้าน มีครูประจำชั้นไปเยี่ยมบ้าน อธิบายการทำใบงาน และมอบผลผลิตทางการเกษตร ส่วนชั้นอนุบาลครูนำสื่อการเรียนตามหลักสูตรของปฐมวัยไปจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ที่บ้านนอกจากนี้ในปีการศึกษาที่ผ่านมาได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์และศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์จัดกิจกรรมผลสัมฤทธิ์และนวัตกรรมทางการศึกษาอาทิการทำโมเดลบัตรคำในวิชาภาษาไทยและการสอนแบบโฟนิกส์ในวิชาภาษาอังกฤษที่ถอดรหัสเสียงด้วยเพลงช่วยให้นักเรียนออกเสียงตัวอักษรได้ถูกต้องซึ่งจะพัฒนาไปสู่การอ่านออกเขียนได้ ทั้งนี้โรงเรียนได้ดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริเพื่อให้เด็กและเยาวชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขยายการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชนและผลักดันให้สถานศึกษาพัฒนาเป็นศูนย์บริการความรู้แก่ประชาชนทั้งในด้านวิชาชีพและกิจกรรมการเกษตรโดยมีสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเข้ามาให้ความรู้เรื่องการตัดผมการเพาะเลี้ยงหนูนาการออกแบบปริ้นสกรีนหน้ากากอนามัยการทำสบู่ล้างมือและเจลล้างมือแอลกอฮอล์สำหรับใช้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นอกจากนี้ยังเสริมสร้างความรู้การประดิษฐ์หุ่นยนต์ยุวชนจิตอาสาเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านเมืองเพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการนำไปประยุกต์ใช้ประกอบอาชีพซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันหุ่นยนต์ยุวชนจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาปีการศึกษา 2562 ส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีมีผลผลิตเพียงพอสำหรับใช้ในการประกอบอาหารกลางวันให้กับนักเรียนมีกิจกรรมการปลูกพืชผักตามฤดูกาลกิจกรรมปศุสัตว์และประมงซึ่งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โรงเรียนได้จัดส่งอาหารให้กับนักเรียนทุกวันนอกจากนี้ยังได้จัดตั้งศูนย์บริการให้ความรู้ด้านการเกษตรแก่ผู้ที่สนใจและขยายผลสู่ชุมชนด้วยการส่งเสริมและสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผักพันธุ์ปลาและพันธุ์ไม้ผลให้กับประชาชนจำนวน 30 ครัวเรือน โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชดำรัสโดยทรงแนะนำให้หน่วยงานต่างๆร่วมมือกันบูรณาการงานเข้าด้วยกันในทุกๆฝ่ายเพื่อให้เยาวชนรุ่นใหม่มีความรู้มีความสามารถทัดเทียมกับผู้ที่ได้ศึกษาตามระบบและจะพระราชทานตู้หนังสือเพิ่มเติมเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกการอ่านการเขียนจะได้ไม่ลืมหนังสือและสามารถเรียนต่อในชั้นที่สูงขึ้นได้
เรื่องความรู้เรื่อง อย่างที่บอกว่าเป็นตู้ที่ ให้หนังสือนั้นส่วนเรื่องราวความเป็นมาก็คือว่า บางแห่ง สัญญาณ ออนไลน์อินเทอร์เน็ตนี่ก็ไม่ดีนะก็ต้องการให้อย่างนักเรียนที่ ออกไป อยู่โรงเรียนมัธยมแล้วโดยเฉพาะอย่างนี้ตอนอันนี้เริ่มต้นที่มัธยมต้นก็ให้นอกจากดูเขาว่าสมัยใหม่นี้เราก็ คนเด็กรุ่นใหม่ก็ดูมือถือดู iPad หรือโน้ตบุ๊กได้ คล่องแคล่วดีกว่ารุ่นเก่าแต่ว่าก็อีกละบางที สัญญาณก็ เสถียรบ้างไม่เสถียรบ้าง มีบ้างไม่มีบ้างก็ถ้าอยู่ใกล้ โรงเรียนตชด.ก็ ยังมาอยากให้ ขอยืมหนังสือแล้วก็ได้อ่านหนังสือทั้งหนังสือเรียนและหนังสือที่ ใช้ อ่านทั่วๆไปที่ให้ ความรู้ฝึกการอ่าน แล้วก็แต่จะการอ่านการเขียนก็จะได้ ไม่ลืมหนังสือแล้วก็เรียนต่อได้อย่างมัธยมต้นก็ต่อมัธยมปลายได้ก็เลยทดลอง
เวลา 12:53 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอาทรอุทิศอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกครั้งที่ 6/1038 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์โดยมีนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกพลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่ 3พลตำรวจโทวิชิตปักษาผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนพร้อมข้าราชการคณะครูและนักเรียนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอาทรอุทิศอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 11 กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 1 จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2508 เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูตชด. 6 นาย บุคลากรทางการศึกษา 2 คน นักเรียนชายและหญิงรวมจำนวนทั้งสิ้น 35 คน ปัจจุบันมีร้อยตำรวจตรีนพดลเพ็ญสุภาเป็นครูใหญ่ ทั้งนี้เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โรงเรียนได้จัดการสอนแบบต่อเนื่องในรูปแบบการเรียนการสอนแบบ on hand โดยการมอบหมายใบงานให้นักเรียนทำที่บ้าน ซึ่งจะมีครูคอยประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง เพื่อให้ผู้ปกครองเป็นตัวช่วยสำคัญในการพัฒนาการเรียนรู้ของบุตรหลาน และจะสลับการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านของนักเรียนโดยในปีการศึกษา 2563 นักเรียนชั้นป.6 จบการศึกษา 100% โดยมีผลการประเมินโอเน็ตวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ สูงกว่าระดับจังหวัดและระดับประเทศ รวมถึงเข้ารับการศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนในส่วนของแนวทางการสอนที่นอกเหนือจากการสอนตามปกติ โรงเรียนมีการบูรณาการร่วมกับกลุ่มสาระรายวิชาต่างๆ เข้ากับฐานเรียนรู้ในโรงเรียน พร้อมกับจัดกิจกรรมการสอนเสริม โดยมีการจัดทำโครงการหนังสือเล่มเล็ก เพื่อให้นักเรียนรักการอ่าน การค้นคว้า และการจดบันทึก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียน นอกจากนี้ยังนำนักเรียนเข้าร่วมโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษากับภาคีเครือข่ายสถานศึกษาข้างเคียงในด้านต่างๆจนได้รับรางวัลกิจกรรมปศุสัตว์ดีเด่นระดับเขตรางวัลการปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการจัดการศึกษาปฐมวัยของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดและรางวัลโรงเรียนฟันแท้ดีครบจนจบป.6 รวมถึงในปีที่ผ่านมายังได้รับรางวัลพระราชทานประเภทกิจกรรมการเขียนเรียงความระดับดีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้กิจกรรมแบ่งปันประสบการณ์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งในทุกกิจกรรมได้ปลูกฝังและอบรมให้นักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรมและจริยธรรมมีความรับผิดชอบต่อสังคมและส่วนรวม ด้านสาธารณสุขภายในโรงเรียนและชุมชนนับตั้งแต่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ขึ้นเป็นวงกว้างโรงเรียนได้ให้ความสำคัญต่อสุขภาพของนักเรียนจึงได้ประสานให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน้ำกุ่มเข้ามาดูแลให้คำแนะนำในเรื่องของสุขวิทยาการควบคุมการแพร่ระบาดส่วนการส่งเสริมโภชนาการของนักเรียนมีการคุมการบริโภคอาหารที่มีรสหวานมันเค็มและแป้งให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไม่ทำลายสุขภาพ ด้านการเสริมสร้างศักยภาพงานอาชีพได้ดำเนินกิจกรรมการเกษตรในรูปแบบสถานีการเรียนรู้และการฝึกปฏิบัติจริงได้แก่การปลูกผักสวนครัวปลูกไม้ผลการเลี้ยงสัตว์และการเพาะเห็ดนางฟ้าซึ่งผลผลิตประเภทผักและไม้ผลสามารถนำมาประกอบอาหารได้เพียงพอตลอดทั้งปีและได้ขยายผลจากการเรียนรู้วิชาชีพที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตได้การส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องการทำไม้กวาดดอกหญ้าการทำแหนมเห็ดและการทำโดนัทจากหญ้าหวานโดยผลการประเมินหลังจากการดำเนินกิจกรรมนักเรียนมีความสนใจมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ในระดับดีทุกคนนอกจากนี้ในด้านการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นยกระดับอาชีพสมาชิกกลุ่มอาชีพประชาชนตามพระราชดำริได้ส่งเสริมการทอผ้าฝ้ายและการแปรรูปผลิตภัณฑ์ของกลุ่มพัฒนาอาชีพบ้านน้ำกุ่มเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าให้แก่ชุมชน ในด้านแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคปัจจุบันใช้ระบบประปาภูเขาและจากสระน้ำภายในโรงเรียนซึ่งยังไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพน้ำโดยขณะนี้อยู่ระหว่างประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการแก้ไขต่อไป โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระราชดำรัสให้โรงเรียนและชุมชนช่วยเหลือกันจะได้พัฒนาก้าวหน้าไปด้วยกันทั้งด้านการอาชีพการเกษตรและเรื่องสุขภาพอนามัย
แล้วก็เรื่องของ สุขภาพอนามัยซึ่งเป็นเรื่อง ที่สำคัญมาก ถ้างั้นก็จะถามอยู่เสมอว่าเรื่องว่า มีน้ำกินน้ำใช้น้ำสำหรับทำการอาชีพต่างๆ ก็จะ เรื่องน้ำก็ต้อง สะอาดแล้วก็อาหารก็ต้องสะอาดถูกหลัก อนามัยไม่จะทำให้ไม่เป็นโรคต่างๆซึ่งในเวลานี้เป็น มีโรคภัยไข้เจ็บ ปกติที่ไม่ปกติอยู่แล้วก็ ถ้าเราจะรักษาตัวเองให้ มีสุขภาพดี ก็จะทำให้ต่อสู้โรคได้ก็ต้อง พยายาม เช่นรักษาความสะอาดแล้วก็รักษาร่างกายให้แข็งแรง
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทรงให้ความสำคัญในการป้องกันเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดในประเทศให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพได้พระราชทานวัคซีนโควิด -19 ซิโนฟาร์มจำนวน 6,400 โดสให้กับจังหวัดพอสวเพื่อกระจายให้แก่ประชาชนผู้ด้อยโอกาสผู้พิการผู้ที่มีรายได้น้อยและชุมชนในพื้นที่เสี่ยงได้เข้าถึงวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์มและได้รับวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันโดยเร็วที่สุด โดยวันนี้ที่จังหวัดเพชรบุรีซึ่งเป็นจังหวัดพอสวลำดับที่ 18 ตั้งแต่ปี 2512 ได้จัดบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ซิโนฟาร์มพระราชทานให้แก่ผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไปผู้ป่วยโรคเรื้อรังและผู้ป่วยติดเตียงรวมจำนวน 90 โดส ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไร่ส้มและที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุจังหวัดเพชรบุรี 3 แห่งรวมทั้งที่บ้านผู้ป่วยติดเตียงจำนวน 12 คน โดยมีสาธารณสุขจังหวัดทีมแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวจังหวัดเพชรบุรีให้การบริการฉีดวัคซีนในวันนี้เพื่อเป็นการกระจายวัคซีนให้ประชาชนได้เข้าถึงวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันโดยเร็วอันเป็นองค์ประกอบสำคัญในการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ